คอมเมนต์เดือดหลังจาก BBC ไทยโพสต์หัวข้อ ทำไมนักวิเคราะห์มองกัมพูชาเป็นหุ้นส่วนที่ไว้ใจได้ของจีน แต่ไทยกลับถูกโดดเดี่ยว เหมือนโดนเพื่อนรุม หัวข้อเรียกออกแนวให้เลือกข้างของตะวันตกแบบนี้มีเม้นต์เดือดๆตามมามากมาย เรามาฟังความเห็นบางส่วนกันครับ
เริ่มจากความเห็น
ไทยแทรกแซงยากครับคานอำนาจกันหลายฝ่าย ส่วนเขมรคุยกับฮุนเซนคนเดียวจบทั้งประเทศ ประเทศอื่นไหนก็เข้าแทรกแซงง่าย ความเห็นถัดมาสื่อตัวปั่น ความเห็นถัดมา ถ้าไทยยกประเทศครึ่งหนึ่งให้จีนปกครอง ส่วนอีกครึ่งให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพ เราก็จะชนะสงครามสื่อ และการสนับสนุนในครั้งนี้ง่ายๆเหมือนกันนั่นแหละครับ แค่หลังจากนี้อีก 10 ปีก็จะไม่มีประเทศไทยอีกแล้ว มีแต่มณฑลไทกัว กับรัฐใหม่ของสหรัฐที่จะอยู่ในภาวะสงครามภายในต่อเนื่องไปอีก 100 ปีนั่นแหละ ความเห็นถัดมา หุ้นส่วนที่ไว้ใจได้ หรือว่าเอาเปรียบได้ ความเห็นถัดมา คนมีทางเลือกกับคนที่ไม่มีทางเลือก ความรู้สึกมันต่างกัน
ความเห็นถัดมา ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาการอุดหนุนจากจีนเคยมอบประสบการณ์ยุคเขมรแดงให้กับกัมพูชามาแล้ว ครั้งนี้ภายใต้บริบทใหม่ แต่เงื่อนไขเดิมๆ ก็รอดูว่าจะเป็นไงต่อไป ความเห็นถัดมา ไทยไม่อยากเป็นหุ้นส่วนที่เขาควบคุมได้ ไม่อยากเป็นขี้ข้าให้เขาควบคุมได้ครับ ความเห็นถัดมา ไทยยืนดัดนี้ดีแล้วค่ะ ความเห็นถัดมา
ไม่ต้องกลางทุกเรื่อง แต่เอียงทุกเรื่องที่เป็นไทย ความเห็นถัดมา ใครบอกว่าเราถูกโดดเดี่ยว สื่อสามารถเขียนในแบบไหนก็ได้ ทั้งด้านบวกและด้านลบ ต้องสนด้วยเหรอ สื่อก็คือธุรกิจหาเงินนั่นแหละ ความเห็นถัดมา จีนต้องการลงทุนในประเทศที่อ่อนแอด้านเศรษฐกิจอยู่แล้ว ยิ่งประเทศเศรษฐกิจอ่อนแอมาก ยิ่งน่าลงทุนและควบคุมได้ง่าย อนาคตถ้าจีนควบคุมเขมรได้ เส้นทางการค้าทางบก จีนลาวกัมพูชาเกิดแน่ เราเร่งดำเนินการปัญหาชายแดน มาปิดท้ายกันด้วยความเห็นนี้ครับ เอาใหม่นะ พาดหัวใหม่ ทำไมนักวิเคราะห์มองกัมพูชาเป็นลูกไก่ในกำมือของจีน แต่ไทยกลับยืนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องอาศัยจมูกเพื่อนหายใจ